สวัสดีค่ะ วันนี้ ว่างๆนะคะ ก็เลยจะมาสอนเพื่อนๆดูกรมธรรม์นะคะว่าที่บ้านที่มีอยู่ในมือนั้นน่ะกรมธรรม์วิธีการอ่านนั้นเป็นแบบไหนนะคะ ไปเลยค่ะ นี่นะ เวลาได้มานะคะ เคยเอาออกมาดูไหมนี่อันแรกมีสองฉบับนะกรมธรรม์มี2ฉบับ อันนี้จะเป็นพรบค่ะ แล้วแต่บริษัทไหน อีกอันหนึ่ง อันนี้คือกรมธรรม์ อันนี้ที่ตัวอย่างนะคะ คือทำของไทยประกัน <laughs> ไม่ได้เป็นตัวแทนอะไรนะ ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์อะไรนะคะ แค่ของใกล้มือนะ หยิบมาให้ดู อันนี้คือกรมธรรม์นี่ค่ะ มี2ฉบับ อันนี้คือพรบทุกคนจะต้องมีนะคะ อันนี้เป็นภาคบังคับเนาะ ประกันภาคบังคับ ทำของบริษัทไหนก็ได้นะคะ อันนี้เป็นกรมธรรม์ภาคสมัครใจ ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะคะ โอเค วันนี้จะมาสอนกัน มาดูกันว่าอ่านยังไง อ้าว อันนี้พรบ มันจะมีกรมธรรม์1ฉบับอะของพรบดูง่ายๆนะ ดูชื่อ ผู้เอาประกันนะคะ แล้วก็อะไรอะ วันที่เริ่มต้นวันที่เท่าไหร่นะคะ สิ้นสุดเมื่อไหร่นะคะ กรมธรรม์ นะ อันนี้เริ่มต้น 10 มิถุนาปี 62 ไปหมด 10 06 เดือนมิถุนาปี 63 นะคะ กรมธรรม์นี้ อันนี้เลขตัวถังนะคะ เวลาได้มาแล้วเราต้องดูเนาะว่าตรงไหม นะคะ เนี่ย อันนี้ต้องดูทะเบียนรถตรงไหม เลขตัวถัง ถ้าเกิดไม่มีทะเบียนรถทำประกันได้ไหมทำได้นะ แต่ว่าต้องให้เลขตัวถังตรงนะคะ อันนี้สำคัญที่สุด นี่เป็นพรบรถยนต์ก็จะอยู่ที่ประมาณ 900 บาท รถเก๋งก็ 600 700 มอเตอร์ไซค์ก็ 200-300 นะคะ พรบประมาณนี้เป็นภาคบังคับ แล้วเขาก็ระบุด้วยนะว่าใช้เป็นรถส่วนบุคคลนะคะ ไม่ใช่รับจ้างนะ หรือเช่า โอเค พรบมีแค่นี้ค่ะ ไม่ยาก